เด็กบ้านนอกมาเฮ้
สวัสดีครับ ชื่อไอซ์ครับ เด็กชายจิรวัฒน์ชูสัง อายุ 15 ปีครับ AKA เด็กบ้านนอกครับผม
ทุกเช้าตื่นมาเป็นลำเลียนมันจะห้าขออ้างว่าอาเจียนมันเป็นเพราะกรรมไม่ค่าต้องจำให้เรียนหนังสือเพื่อภาคเพียร
โอ้โห 6.7 คะแนนนะฮะเรียกว่าปาดเหงื่อนี่เป็นแรงกิ้งที่ต้องปาดเหงื่อกันนิดหน่อยนะฮะ
มินนี่มินครับมินนี่
โอเค โอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว บอกเลยว่านี่ไม่ใช่เรื่องแรปแน่ๆ
แว่นยังมีขากีตาร์ยังมีสายเจ้าหญิงยังมีเจ้าชายแล้วเธอล่ะมีใครหรือยัง
โอ้โหทำไมคุณอยากเจอเขาฮะ
สวยดีครับผู้เล่น
มึงอ่ะพูดจริงกูรู้
ก็เป็นคนที่มีความสามารถครับแล้วก็แรปดีครับครับผม
เธอมีความสามารถเธอแรปดี 8.7 เลยนะโอ้โห ถือว่าคะแนนเฉลี่ยเยอะกว่าคุณค่อนข้างมากเลยนะ
ไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะนะครับผม เรามาทำโชว์ที่ดีที่สุดกันดีกว่า ผมไม่ได้ต้องการที่จะเป็นผู้ชนะครับ แต่ผมต้องการให้โชว์นี้มันเป็นโชว์ที่ดีที่สุด และมีคนฟังมากที่สุดขอบคุณครับ
แสดงความเสียใจกับเด็กบ้านนอกด้วยนะครับเชิญครับ
ไม่ต้องเสียใจนะ
สู้ๆนะครับน้องเด็กบ้านนอกสู้ๆนะครับ
สู้ๆสู้ๆ
เอาละครับและนี่ก็คือผู้ชนะในคู่นี้ครับมินนี่มิงส์ MPL 8.4 คะแนน ถือว่ายอดเยี่ยม
ก่อนหน้านี้ ตอนรอบ Ring of Fire มีคนคนหนึ่งบอกผมไว้ว่า ผมคือหนึ่งในคนที่เขาอยากเจอด้วย และโชคดีเหลือเกินที่เขายังอยู่ณที่นี้สุทินครับ
สุทินบนเวทีครับ ผมคงต้องถามสุทินว่าทำไมคุณถึงอยากเจอ
ผมไม่ได้คิดมองเขาเป็นผู้แข่งขันที่ว่าต้องแข่งกันนะผมมองเขาเป็นแบบ เหมือนผมอยากจับไมค์คู่กับเขาอะ
แต่ในรอบนี้จะต้องมีคนตายหนึ่งคน
อะไรอย่างเงี้ย อย่างนั้นคือนั่นคือเรื่องการตัดสินไป แต่ผมอยากจับไมค์คู่กับพี่เขาผมชอบพี่เขาด้วย ชอบแบบเฮ้ยสไตล์โดนว่ะแต่แบบต้องฆ่ากันนะเอาไงดีวะ แต่แบบ เอาอะอยากจับไมค์คู่กับเขาอะ
ผมชอบที่ได้เห็นว่าในสงครามอย่างน้อยคู่ต่อสู้ก็ให้เกียรติกันนะครับ MPL และสุทิน แสดงความเสียใจกับสุทินด้วยนะครับ
สู้ๆนะครับผมสู้ๆครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับขอบคุณครับสู้ๆครับ
มาครับมา
MPL ครับคุณเป็นผู้รอดในเกมนี้บอกอะไรกับพวกเราหน่อยครับ
จริงๆ ตอนแรกที่เราเริ่มคุยกันว่าจะทำ โชว์นี้ขึ้นมา เราไม่ได้มองทั้งคู่ว่าเป็นคู่แข่งกัน เราคิดซะว่าเราคือเพื่อนที่อยากจะร่วมงานซึ่งกันและกัน เพราะผมก็รู้สึกว่าเขาก็มีบางอย่างในตัวเขาที่ตรงกับตัวผม แล้วผมสามารถจะตอบในสิ่งที่เขาต้องการได้ ผมคิดว่าครั้งนี้ผมใช้เวทีนี้คุ้มแล้วครับ
เข้าใจเลยอะแบบคอนเทนต์แบบพอๆกันแล้วเข้าใจกันเหมือนแบบในชีวิตน่ะใช่ไหม
เมื่อกี้ตอน verse ที่คุณแรปผมขนลุกเลย ผมบอก FIIXD ด้วยตอนที่คุณแรปจบผมขนลุกเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ TeamTRAPTRAP ด้วยนะครับ และผู้ชนะในคู่นี้ MPL
ขอบคุณทุกคนครับ
ถ้าเกิดมึงไม่รู้จักฟังแล้วใครจะไปรู้กับมึงเพราะแรปเราเลยรู้จักกันมันทำให้กูรู้จัก
จริงๆ เราเพิ่งมาซ้อมกันได้ 2 วัน เราเพิ่งซ้อมกันเมื่อวานเอง
ใช่
เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมมีเรื่องที่คับแคลงใจกับพี่เขานิดหน่อย ซึ่ง